ปัญญาปารมี นะโมตัสสะถุ ปัญญายุเปโต สุขโตวิตราโค ภาสายเสโก ทัสยานะ ทะโร โยโรกนาโถ หิตัตถังวะ จินเตนะหันตวานะ ปาปัง สุขตังศิรสานามามิ ทานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทานะอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตญาโน อานันตาทิคุณะสมนาคโตโสภควา อิติปิอรหังวัตโสภควา อรหันตังสรณังกัสสามิ อรหันตังศิรสานามามิ ศีลปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตญาโน อานันตาทิคุณสมนาคโต โสภควา อิติปิสัมมาสัมพุทโธ วัตโสภควา สัมมาสัมพุทธังสรณังกัสสามิ สัมมาสัมพุทธังศิรสานะมามิ เนคขมะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตญาโน อนันตาธิคุณสัมมนาคโตโสภควา อิติปิวิสาจารณะสัมปันโน วัตโสภควา วิสาจารณะสัมปันนังสารนังกัจฉามิ วิสาจารณะสัมปันนังศิรสานามามิ ปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตยาโน อนันตาธิคุณาสัมมนาคโตโสภควา อิติปิสุขโต วัตโสภควา สุขตังสรณังกัจฉามิ สุขตังศิรสานามามิ วิริยะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตยานุ อนันตาธิคุณสัมมนาคโตโสภควา อิติปิโลกวิทูวัตโสภควา โลกวิทุงสรณังกัจฉามิ โลกวิทุงศิรสานามามิ ขันติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตยานุ อนันตาธิคุณสัมมนาคโตโสภควา อิติปิอนุตตโรวัตโสภควา อนุตตรังสรณังกัจฉามิ อนุตตรังศิรสานามามิ สัจจะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจจะปรสัจจะอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตญาโน อนันตาธิคุณสมนาคโตโสภควา อิติปิปุริสธรรมสารถิ วัตโสภควา ปุริสธรรมสารถิงสรณังคัจฉามิ ปุริสธรรมสารถิง สรณัง ปุริสธรรมสารถิงศิรสานามามิ อธิฐานปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตญาโน อนันตาธิคุณสัมมนาคโตโสภควา อิติปิสัทธาเทวมนุสสานังวัตโสภควา สัทธารัง เทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธา รัง เทวมนุสสานังศิรสานามามิ เมตตาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เมตตาอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตญาโน อนันตาธิคุณสัมมนาคโตโสภควา อิติปิพุทโธวัตโสภควา พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังศิรสานามามิ อุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทโธสัพพัญญุตญาโน อนันตาทิคุณสมนาคโตโสภควา อิติปิภควาวัตโสภควา ภควันตังสรณังกัจฉามิ ภควันตังศิรสานามามิ พุทโธสัพพยุตยาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมัคคปรัตโถจะ อิเจตังรัตนัตยังศิรสานามามิ เอเตสังอานุภาเวนะสัพพะอันตรายา วินาศสันตุ สัพพทานิธิตา